สวัสดีครับกลับมากับ เกม UberStrike นะครับ UberStrike เป็นเกมของ Facebook เกมหนึ่งนะครับ ที่เล่นเหมือนเคาน์เตอร์ นี่คือตัวผมนะครับวินนี่566เอ้ยแต่ เพเลยแล้วกัน Find a server to join. โอเคครับก็ไปจอยไหนก็ได้ครับ ขอให้มีที่เล่นเนี่ย เฮ้ยเร็วๆ15อยู่15 16คือเกมนี้จะเล่นแล้วเครียดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันตายบ่อยอยู่นั่นไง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 เอื้อ ไงตายบ่อยไหม คือตอนนั้นเล่นไปแล้วบ่นบ่นบ่นอย่างเดียวเลย บอกอะไรว่าเกิดมาตายเลยอะไรเนี่ยโอ้ เอ้ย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  เป็นไงครับแค่นี้ครับตายแล้วครับ จบ ไปที่ออนไลน์มาก แสบเฮ้ยอย่า นะอย่านะอย่านะอย่านะไปไป ไม่ผมไม่เคยแทบไม่เคยรอดเลย ก็เกิดมามันจะไม่แบบเหมือน PV นะครับมันคือเกิดมาก็ถ้าโดนยิงก็คือตาย นี่ เอ้ย ตายตายดิตายดิตายดิเป็นไงครับแป๊บเดียว headshot ผมอยากรู้มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ ready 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 เล่นต่อเล่นต่อ R E A ready ดูตรงนี้กันนะครับกดอะไรไปก็ได้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเย่ อะไรอะ เฮ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ยทำไมหน้ามันกวนนะ หน้ากวน เฮ้ยอะไรอะไรเออ มันก็เขาตกใจเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยหยอ เฮ้ย โอ้โห โอ้ เฮ้ย ปืนอะไรอะทำไมของแถวจังอะผมนี่แหละอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปืนต้นกำเนิดเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย head อุ้ย headshot เป็นครั้งแรก ในชีวิตอ้าว ชีวิตเราลนทดเกินไป ฉันจะบินบินไป ฉันจะไปไกลไกล ฉันไม่มองอะไร แล้วฉันจะไปนรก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 อ้าวนรกนรกนรกฉันจะไปนรกนรกนรกฉันจะไปอ้าว โอ้โห ฉันจะไป นรก ปืนต้นกำเนิดเป็นอย่างเงี้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะเอ้ย ผมว่าด่านนี้มันกากเกินไปแล้วล่ะ เดี๋ยวนะมันบอกมันมีตัว นะครับที่ผมต้องเอาใหม่ก็เพราะว่า เมื่อกี้ผม อันนี้คนละด่านกันแล้วครับ คือเมื่อกี้มันหลุดอะ คือเมื่อกี้ผมแบบกด escape แล้วผมรู้ว่ามันเป็น stop ไงมันก็เลยหยุด นะครับก็เล่นใหม่ ไม่มีไรแค่เล่นใหม่ อุ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้ครับเมื่อกี้รีบขึ้นสวรรค์นะครับขึ้นมาได้เร็วเร็วทันใจ เอ้ยโล่โล่อย่านะ ไม่ เอาเอ้ยมีคนยิงมีคนยิง มีคนสร้างศัตรู คือผมเนี่ยชอบอยู่แต่ข้างบน แล้วก็ชอบกระโดดตกไปตายเองด้วยเอ้ยคือกระโดดตกไปมันไม่ตายครับ เกมนี้กระโดดตกไม่มีวันตาย เจาะมันเยี่ยมยอดไปเลยแหละ นี่ครับนี่คือ หาที่ตั้งด่านใหม่แล้ว อันนี้จะเป็นบันไดนะครับ โอ้โหบันได ก็คือจะกระโดดขึ้นมาทีละขั้นจนถึงข้างบนสุดเนี่ยครับ แต่มันเสี่ยงมากเพราะจะมี พวก คนอื่นมายิงเราก่อนอะไรอะ เอ้ยเอ้ยอย่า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 หวังอย่าหวัง เออ นั่นไง เอ้ยตกไม่ตกไม่ตกไม่ตก นะครับก็ลงมาเกิดใหม่ข้างล่างแล้วผมก็ต้องรีบไกลก่อนที่มันจะยิงผม สวรรค์ชั้น5นะครับ ชั้น5คือลิฟต์ฟรีนะครับไม่ต้องห่วง เอ้ยนั่นไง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  ไม่เป็นไรเราอ้าว เอ้ยอย่าตก นี่ครับตอนกระโดดอย่างนี้มันจะเสี่ยงมาก ต้องค่อยๆกระโดดกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบไป โอ้ นี่ผมเอ้า แบบว่าละอันนี้ห้ามเผลอเลยนะครับถ้าเผลอเมื่อไหร่คุณโดนยิง ผมต้องไปฝั่งนู้นเพื่อเข้าขึ้นในนั่นน่ะ time machine สวรรค์ชั้น5เนี่ยตรงนี้ก็ได้ ง่ายๆ คือพวกนี้มันจะเป็นยศกะอุ้ยโลโล นั่นพวกเรา กระโดดกลับก็มีอัตราการเสี่ยงมากกว่ากัน ตกมาไม่ตายครับไม่เป็นไรผมเทพอยู่แล้วอะ ไม่ได้ใช้โปรด้วย เอ้ย คือเกมนี้มันจะมีใช้โปรแวบนะครับโปรวาร์ปก็คือ เดี๋ยวเรายิงมันอยู่ดีมันวาร์ปหายไปเลย แล้วก็แอบไปยิงเราจากข้างหลัง เอียนมากครับ เอ้ย โหมันบันไดนิรภัยในการขึ้นขุมสวรรค์ชั้น7นะครับ เอ้าเราจะกระโดดขึ้นบล็อกแรกไงอ่ะอ้ว เอาตกไปอีก ตุบ มาต่อ เอ้ยผมว่าผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเอ้ยหยุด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  ขอฆ่าคนนี้ขอฆ่าคนนี้ขอฆ่าคนนี้เย้ เย้ ล็อก ตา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  เอ้ย เออ เทพซะเพื่อนยังไง ยืนบังกล้อง <laughs> ตายเลย <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า กูร้อง นะครับก็เมื่อกี้ผมล็อกจนเกินไปทำให้ มันหลุดครับหลุดเลย เฮ้ย sniper กับเบ็ดโอ้ โหได้ที่ใหม่ทันทีทันใดครับ เนี่ยเออเนาะ เอ้ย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  เอ้ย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  ทำไร เอ้ยเอ้ยโอ้ย เราเพิ่งฆ่าโอ้โห เราฆ่าไป2ตัว <laughs> ที่เหลือไป ที่เหลือจัดแหลก ว้ายเอ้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 ยอะไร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  อะไรอะไรมันก็เป็น เสร็จ ปาระเบิดก็ไม่ได้นะครับผมรู้สึก น่าจะ ถ้าเกิดมันมีแบบหัวหน้าห้องไล่ออกนะผมโดนมานานแล้ว ทำทีมล่มจมแล้วไม่ช่วยอะไร เอ้ยแต่เราก็อยู่ เลดทีมยังนำไม่อยู่ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะอู้ เย้
5 kills left. 4 kills left.
อะไรเนี่ย โอ้บนนั่นน่ะ
2 kills left.
เราจะกระโดดเล่นโดอโดเคนอโดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Kill left.
เย้ว้าว ร็อกร็อก แล้วก็พิมพ์ไปว่า ROCK ทำไม R ตัวเล็ก ล็อกล็อกเอ้าอะไรวะสัตว์ เอาตัวใหญ่เอ้าใครแคปล็อกเนี่ย ล็อก
Fight.
เฮ้ยเดี๋ยวอีกทีนึง หนุกดีหนุกดี
You have taken the lead.
ตีละ จับเพื่อนหัว
Smackdown.
ออกไปเลย เป็นไงเพื่อน อันตรายละต้องรีบไป โอ้ย คือผมชอบ sniper นั่นแหละแต่ไม่รู้เหมือนมันจะเป็นถาวรหรืออะไรสักอย่าง เอ้ยไม่ใช่เหมือนมันเป็นของชั่วคราว ผมเกลียดของชั่วคราว เอ้า หายไปไหนอะ โอ้ยกาก ใช้แป๊บเดียวก็หายไปแล้วเอ้ยมึงเหมือนกันมึงก็เอ้ยไปไหนอะไปไหนอะ กระโดดมาจากไหนอะ อ๋อ เราต้องสู้ต้องใจถึง ตัวถึงแต่ใจไม่ถึง เอ้ย อย่า เอ้ยอย่า สัญลักษณ์แห่งความตายเอ้ยอย่านะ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 อย่าเอา เอา ขอ headshot หน่อย โอ้โหไม่รอดนั่น เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมไอโปไอโป คุณสามารถหาเกมนี้ที่ ได้ที่เว็บ facebook.com นะครับ ถ้าคุณเล่นเฟซผมรู้ทุกคนเล่นเฟซ ก็พิมพ์ไปว่า U แล้วก็ BER HGR ก็ Strike น่ะ ก็คือ UberStrike แต่เขาอ่านว่า UberStrike อันนี้เป็นทางขึ้นแสนหดหู่ เนี่ย มาริโอ ผมจะขึ้นให้ดูเลยว่ามันลำบากขนาดไหน คนเล่นต้องสิ้นหวัง นะครับเอาแล้วเมื่อกี้ผมกระโดดลงทำไมอะ นั่นดิ นะครับถึงแล้วนี่คือยอดเขานะครับ ถ้าใครขึ้นไปถึงบนนั้นได้สุดยอดที่สุดเลยครับ ผมก็เล่นเกมที่ผมตั้งรายการ Podcast Gaming ก็เพราะว่า คือมันไม่ซ้ำใครอะครับ แล้วถ้าเกิดมันซ้ำผมก็โดนด่าอีก จริงๆจะตั้งแบบแนว hardcore หน่อยแต่ว่า มีคนใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวคือผมไม่โปรอะแต่ว่ามันรายการคำว่าเอ้า รายการมีคำว่าโปร คือ PCG Broadcast Gaming อะไม่ใช่ Play Cyber Game ของอีกคนนึง แต่มันเป็น Broadcast Gaming เฮ้ย อุ้ยเออ แซ่